ใช่ครับโชกุล ฟาร์มสุขกระบือไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมเรื่อยๆครับ
อันนี้มาแทนรู้ตัวกี่วัน
3 วันครับ
เรามีรายการอยู่ไหม
ไม่มีครับซ้อมไปเรื่อยๆครับ
ยังไม่มีพอดีก็โทรไปก็พอดีอยู่ซ้อมพอดี
ครับ
ก็เลยมาเลยเนาะก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นวพลครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
เฟซบุ๊กแล้วก็เพื่อนๆพี่ในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุ
16 ย่าง 17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็49ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอ สไนเปอร์ใช่ไหมเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้มาครับ
เคยแพ้เข้ามาด้วยแพ้เขาแบบไงเบียดกันหรือว่าขาด
แพ้น็อกครับ
ออกไปพลาดแพ้น้องเข้ามา วันนั้นต่อยกับเวทเท่าไหร่
100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์วันนี้ต่อย103ก็ปล่อยไปต่อยอะเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ ขาดนิดหน่อยครับ
มาขาดและล่าสุดเราต่อยใครไป
ล่าสุด ไปกับศิลาชัยครับ
ที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้มาครับ
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้น็อกครับ
น็อกอีกแล้ววันนั้นเวทเท่าไหร่กับศิลาชัย
102ครับ
102วันนี้103วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่ไหม
พร้อมครับ
แล้วช่อง 7นี่เคยมาต่อยยัง
เคยนานแล้วครับ
อ๋อเคยนานแล้ววันนี้กลับมาเป็นคู่แรกเลยนะ
ครับ
คิดวันนี้แจ้งเกิดได้ไหม
ได้แน่นอนครับ
มั่นใจนะ ได้คุมมาไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมนิดหน่อยครับ
ประมาณ
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรก7 สีเลยนะขอให้โชคดีก่อนครับ